ในมุมของพี่นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ มีข้อมีข้อดีเยอะ และก็มีข้อด้อยอยู่เหมือนกัน แต่ก็มีข้อด้อยน้อยที่สุดปรบมือให้กลุ่มนี้ด้วยครับ ข้อด้อยน้อยที่สุดในความหมายของพี่ก็คือในส่วน
ที่ว่าการ มุมกล้องแล้วการเคลื่อนที่ของกล้องเนี่ยเรียบเนียน smooth ที่สุดของทั้งสามกลุ่มนะครับ
มันก็จะทำให้ร้านนั้นน่าเบื่อ ถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมยังมีเก็บบรรยากาศกลางคืนเก็บบรรยากาศเรือแข่งเรือ เก็บบรรยากาศลายล้อมมีของเก่าบ้างมีบรรยากาศนู่นนี่นั่นบ้างนะครับแต่
ความประทับใจนะครับก็คือได้ทำงานกับเพื่อนร่วมกันเป็นทีมครับ แล้วก็ได้รู้จักการแบ่งหน้าที่นะครับ ว่าคนหนึ่งต้องทำอะไร คนหนึ่งต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับสำหรับการ ประกวดการตัดต่อคลิปนะครับได้แก่ คลิปของวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารครับผม ปรบมือนะครับ
ครับและแน่นอน